ดำเนินคดีไปตามอำนาจหน้าที่ นะครับขอให้เข้าใจตรงนี้ นี่เรากลับมาพูดกันถึงว่ามาตราสามสิบสาม สามสี่สามห้ามันต่างกันยังไง สารวัตรที่ย้ายมาใหม่รองผู้กำกับที่ย้ายมาใหม่หรือรองสารวัตรหรือชั้นประทวนได้เข้าใจตรงนี้ลึกซึ้งหรือไม่ยังไง ได้ตรวจดูบ้างไหมว่าตำรวจไปกระทำความเดือดร้อนกับชาวบ้านมากน้อยแค่ไหนยังไง การจับรถมาตราสามสิบสามมาตราสามสามคือรถต้องวิ่งชิดซ้ายห้ามล้ำอยู่กลางถนน แต่ถ้าแบ่งช่องทางรถตั้งแต่สองช่องลงไปตามมาตราสามสิบสี่รถช้าต้องอยู่ทางซ้าย การที่รถเขาอยู่ขวาแต่ว่ารถช้ารถช้าอยู่ด้านซ้ายแล้วก็ขับมาโดยที่ไม่มีรถตามหลังที่ความเร็วสูงกว่า และด้านซ้ายก็มีรถความเร็วต่ำกว่าและไม่ได้เร็วเกินกฎหมายกำหนดการเร็วกฎหมายตามกฎหมายกำหนดก็คือเราได้ตรวจพบแล้วว่าเร็ว เมื่อเราไม่มีเรดาร์จับความเร็วแล้วเขาวิ่งทางขวาเนี่ยโดยทางซ้าย มีรถช้ากว่าเขาผิดไหม อันนี้รู้กันหรือเปล่าแล้วขณะที่สมัยก่อนเวลาสั่งรถทาง รถไม่เดินรถเป็นช่องทางซ้ายสุดเนี่ย ตัวผมไปสั่งที่ต้นโพนู่นแยกวัดฉาย จุดจับอยู่ที่วิสุทธิมรรคใช้เวลาทั้งหมดประมาณสอง สองกิโลถึงสามกิโลที่จับ เวลานี้ยืนกันสองคน เห็นรถเข้าโค้งมาก็จับ มันไม่ถูก เจตนาที่จะเอาเงินค่าปรับเจตนาที่จะ ได้ผลประโยชน์กันมากเกินไป ประชาชนเดือดร้อน ที่นี่มีหินกองมีรถตรวจเขตกี่เขตท่านสารวัตร
เจ็ดเขตครับ
เจ็ดเขตกลางวันกลางคืน เจ็ดเขตเนี่ยถ้ารถตรวจเขตทำแบบเนี้ย กับเขาเขตละครั้ง กลางวันครั้งหนึ่งกลางคืนครั้งหนึ่ง เท่ากับสิบสี่ครั้งต่อวัน นี่ผมให้ครั้งเดียวนะ และทั้งสามสิบเจ็ดสถานีเนี่ยผมให้เอาสิบสี่ไปคูณเนี่ย ห้าร้อยครั้งต่อวัน สิบวันห้าพันครั้ง สามสิบวันหมื่นกว่าครั้ง นี่คือเขตละครั้งเขตละหนต่อวัน ประชาชน เกลียดตำรวจเดือนละหมื่นกับ กว่าคันแต่คนในรถเนี่ยสมมติว่ามาสองคนอ่ะก็คนละ ก็เป็นหมื่น นี่ผมให้เขตละครั้ง ต่อสิบสองชั่วโมงนะครับ สิ่งดีๆไม่เคยปรากฏ ผมไม่ได้กลัวตำแหน่งผมจะ ไม่ได้เพราะว่าภาพตำรวจทางหลวงออกมาไม่ดีนะครับผมไม่ได้อยากเป็น ผมพูดที่ไหนผมไม่ได้อยากเป็นผู้การทางหลวงถึงวันนี้ก็ไม่อยากเป็น ถ้าคำสั่งให้ผมกลับไปเป็นรองผู้การกองปราบไปทำสำนวนการสอบสวนณวันนี้นะ หน้าผมจะใสกว่านี้ ถ้าหากผมเป็นรองผู้การอ่างทองเมื่อผมได้เป็นรองผู้การใหม่ๆนะหน้าผมจะพองเลย ไม่ต้องมาแบกภาระคนอีกประมาณ สองพัน คนกับการกระทำอย่างนี้ทั่วประเทศ บนระยะทาง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล ผมทำคนเดียวไม่ได้หรอกครับ ผู้กำกับรองผู้การสารวัตรต้องช่วยกันดูแล ตอนนี้ไปกลางคืนห้ามออกไปยืนอยู่นอกตู้ยามเด็ดขาด ผมมีเหตุมีผลว่าท่านจะอาจจะถูกยิง และที่ไปฉายไฟว่าว่าแวมเนี่ยไม่ได้เด็ดขาดเดี๋ยวโดนยิงตายแต่อ่างทองเวลานี้ยังจับตัวใครไม่ได้ ถ้าใครคิดว่าจะมาอยู่ตำรวจทางหลวงแล้วมาเพื่อจะจับรถเลนขวาเพื่อจะออกใบสั่ง แต่สารวัตรคนไหนที่คิดว่าจะต้อง รับเงินส่วนแบ่งจากค่าปรับ ให้เลิกคิดได้ตั้งแต่แบบนี้เป็นต้นไป มันหมดแล้ว นะครับมาช่วยกันสร้าง มาช่วยกันสร้าง เมื่อวานนี้ผม ออกรายการ อัดเทปสื่อกลางทางหลวง เขาถามผมว่า ในเขตจังหวัดสระบุรีถึงจังหวัดอีสาน มี จุดตรวจด่านตรวจด่านรีดไถดาวไถ บนเส้นทางเนี่ยท่านจะว่าอย่างไร ผมต้องพูดตามสไตล์ของผมและตามสไตล์ของตำรวจทางหลวงผมบอกว่า ตำรวจทางหลวงรถตำรวจทางหลวง กับ ถนนเป็นของคู่กัน